สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมอ๋องแจ็คออเทสและ
แปะยิ้มค่ะ
รอบที่ 3
เอาที่สามนี้
กับรถราคาเบาๆ เอาใจคนชอบความหลากหลาย
ถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับ รับส่วนลดเลยทุกคันนะครับ 25,000 บาทแถม GPS บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง
ชั่วโมง
บริการขัดเคลือบแก้วให้ และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้
ค่ะ ทั้งหมดที่พูดมาฟรีหมดเลยนะคะ
ถูกต้อง คันแรกเลยดีกว่า เสียเวลา
มาค่ะ
Swift GLX ปี18.18ป้ายแดง 609,000ขายอยู่ 439
สี่สามเก้า
ถูกต้องผมขาดกูคัดปะเนี่ยชักไม่ไว้ใจ
ใช่ไหมพี่
ไอ้ยถูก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 
ถูกอยู่ใช่ไหม
เพราะมาจากรถใหม่ของมึงเลย <laughs> โอเค ขายอยู่ 439 ยอดจัดท่วมทะลอน
อื
เนี่ย
มรอเรือนี่มันอืม
เออบ่งบอกเลยนะ
ไหนพี่ต่อต่อลองทำบ้างดิ
มันเลี้ยวเข้าบ้านเลยที่บ้านไอ้ได้กำลังกัดอยู่
ยังยังไม่ทัน
เฮ้ยเขาก็เล่นนะพี่แต่พี่ไม่ขัดอ่ะเขารอแล้วนะเตรียมรอลิ้นแล้วนะ
มัน โอ้ยไม่ไม่ไม่เขากำลังเขากำลังจะดีใจว่าเขากำลังจะกัดพี่ มึงสวนเขาก่อนมันมัน เหมือนวิ่งเหมือนเหมือนขับรถวิ่งไปชนตอเลยวะ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
ไปดูในรถดีกว่า
สอง
ก็บอกแล้วไง มึงตอนเนี้ยเขาถามตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วว่ามึงจะเล่นเขาใช่ไหม เขาจังหวะเขารอใส่มึงก่อนแล้ว
เออ ไอจังหวะนี้ต้องรอเลยเนี่ย
กูเตือนแล้ว นี่ยังไม่ได้ข้ามวันมึงยังไม่จำ
อืม อืมถือว่าหายกันถือว่าหายกัน
อย่างนี้แหละ มึงอะสไตล์เพลงโปเตโต้เลย
ทำไมพี่
เท่าไหร่ไม่จำ
อ
นี
ื
่
โอ้เอามาทั้งอัลบั้มเลยไหมฮะ
ม
ใช่ใช่สิเพราะคนดีๆ ไม่มีที่อยู่
ไม่มีก็ไม่อยู่
เอ
เอ้ยเอาดิ
้ ย
ไม่มีก็ไม่อยู่ว่ะ
เอ อ
เออ เล่นโว้ย
เออ
นี่ไง GLX ที่บอกไว้ก็คือ
อ่า
GLX เนี่ย ด้วยพวงมาลัยเนี่ย เห็นไหมมันจะมีโทรออกวางสายแล้วก็บลูทูธตรงนี้นะครับ ตัวนี้มาอยู่ที่ 8,177 โล มี Push Start เป็นรถเล็กอีกหนึ่งคันนะครับ ที่มี Cruise Control ก็คืออยู่ที่ฝั่งขวามือ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นการควบคุมในเรื่องของเสียง โทรออกวางสายบลูทูธก็คือขึ้นจากตรงนี้เลยเห็นไหมมันจะขึ้นโชว์บลูทูธแอร์เป็นดิจิตอลให้แล้วนะครับ เนี่ยเนี่ยเราก็หมุนนี้ได้เลยนะครับโชว์ตัวเลข
อืม
แล้วก็จะมี power outlet USB AUX ให้ ก็ยังมีเป็นตัว Sport ก็คือตัวเขาเรียกว่าปุ่ม overdrive ก็ได้นะครับ ก็เป็น PINDL นะครับ
ค่ะ
ตัว S จะอยู่ที่ตัวนี้แทนนะครับ โอเค เบาะผ้ามี airbag ให้ด้วย ตัวนี้มีแบ็กสี่ใบ
สี่ใบ
ใช่หนึ่งสองแล้วก็ที่เบาะสามสี่นะครับ โอเค ราคาอยู่ 439 บอก
สี่สามเก้า
ใช่ จัดไฟแนนซ์ท่วมทะลอน
ท่วมทะล้นด้วยนะ
สี่สามสิบสองไหมเหรอ อย่า
อย่า อย่าอะไรวะ
ฮะ
อย่าเข้าบ้านกู
อย่าเข้า อย่าเข้า
โอเค ตัวนี้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84งวด0%นาน 6 เดือน
หกเดือน
รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยนะครับ
ไม่สวย
ยังไง JAXX Auto Trade อย่าลืมนะครับ บอกครั้งไหนครั้งแรกเลยเดี๋ยวลืม ติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ไอ้แปะยิ้มเขาด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้แปะยิ้มมีทำอะไรนะ
ทำไลฟ์คิตตี้ไลฟ์ค่ะ
คิตตี้ไลน์ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ชื่อ New VJ ผ้าแพรหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ
ไปดูไปดูได้นะครับ
ครับ
แวะเข้าพูดคุยได้นะคะ
ไปดูแล้วก็ไปเปย์ใช่ไหม
ไปเปย์ให้ด้วยนะ
งานนี้จะบ้านแตกกับบ้านใครบ้านมันเราอะ <laughs> เฮ้ยแต่ชอบนะเพราะพวงมาลัยเขาไอ้นี่ด้วยนะดูแบบว่า ดูมีความเป็นแบบว่าหรูหราดูพรีเมียม
ใช่ค่ะ
นะครับ
ทรงพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยพี่
คุณคุณตากล้องไม่ไม่ทักคุณเลยยุบอ
อ่
อ่า
่า
า
อันนี้หมุนดึงเข้าดึงออกได
อันนี้อัน้ นี้เหมาะอันนี้อันนี้เหมาะใครนะ
ฮะ
อันนี้เหมาะใครนะ
เหมาะกับพี่อะไรพี่อะชอบดูอยู่คนเดียว
เอาเหรอกูดูว่าเหมาะกูดูว่าเหมือนเหมือนบอกกับเขาที่บอกว่าอะไรนะก็ขับอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ดึงอย่างนี้สิ
option เนี้ย ไม่ไม่เอาไม่เอาจะไม่ดู
ไม่เอาไม่เล่นแล้วใช่ไหม
เออกลัวไงกลัวไง
สบายใจ เรื่อง
กลัวเอ้ยระแวงแล้วเว้ย
กลัวไง เรื่องระแวงแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับ
ไปดูเจ็ดที่นั่งกันบ้าง
ไปพี่
ไป
ไปข้างหลังเลย
เป็นไงคะ
ต่อมาเป็น BLV นะครับ ตัว 1.1.5 SV ตัวนี้คือตัวท็อปสุด
SV
ปี 16.16 นะครับ ไมล์แสนต้น ป้ายแดงอยู่ 802,000เราขายอยู่ 479
ครึ่งหนึ่งเลยนะ
เออ
หันครึ่งเลยนะ
เออ เนี่ย นี่ขนาดแบรนด์หลักนะทำไมคนถึงชอบรถมือสอง เออทำไมคนถึงกลัวรถมือสองทุกอย่างมันมีเหตุผล
ค่ะใช่
นะครับ ชอบเพราะว่ามันถูก ไม่ชอบเพราะกลัวโดนย้อมแมว แต่เราขายรถแบบจริงใจตรงไปตรงมา สวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวย
พี่แล้วมันเหมือนกับชอบคนมีเจ้าของด้วยปะ
เออว่ะ
เออ มันมันเหมือนกับ
กูไม่ได้เข้านะ
กล้องสั่นพี่แป๊บนึง
โอ้กล้องสั่น อันนี้มึงเล่นเองเลยนะ
เออ
ดิว
เย้บอกอย่าให้อย่าให้ปั่นอย่าให้ปั่น
อย่าให้ปานกูว่าเละ
เออไม่ไม่
คลิปนี้มึงเละอะเละสี่คลิปเลยแหละ อันนี้กูไม่เกี่ยว กูเลยเปิดไม่เป็นเลยดูดิ มือสั่นเลยอะ
อ่าใช่มันต้องมันต้องเป็นอย่างนี้แหละพี่
ไม่เพราะเพราะว่าดีใจที่มึงโดนแกล้งไง
ใครเขาไม่ได้หมายถึงผม
เหรอ
ใช่
เออไม่มี ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่กูคนอย่างกูไม่
เอ้ย
สวยเปล่ามอกอยู่ครบนะเนี่ยสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดเลยรถไม่เคยทำสีเลย
อือหือก็คือแบบว่ายังคลิปอยู่
ถูกต้อง ไปดูข้างในดีกว่าว่าเจ็ดที่นั่งเป็นอย่างไร ตัว SV
โอ้
ก็จะมีในเรื่องของ multifunction เล็ก ๆ อันหนึ่งให้นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือก็คือควบคุมเสียง เปิดโหมดนะครับ แล้วก็จอเป็น touch screen ให้แอร์เป็นดิจิตอลความรู้สึกจะเหมือนขับ Jazz ที่ขยายร่างหน่อย ใช่ไหมคุณตากล้อง
ครับ
นะครับ มี push start ให้กว้างสิ
กว้าง ด้วยนะ
มาอยู่ 113,688 โลเบาะหนังให้ด้วย
ค่ะ
ตัวนี้ ทุกวันนี้ยังจำยังไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรวะไอ้ตัวนี้
แอร์หลังก็มีนะพี่
ใช่ มีแอร์หลังด้วยนะ นี่นี่ไปยิ้มไปดู
นี่นี่นี่ มีแอร์หลังนะคะ แล้วก็ข้างหลังอะกว้างมาก
ใช่ เป็นเจ็ดที่นั่งนะบอกก่อน
เนี่ยนั่งสบายเลยตรงนี้นั่งได้สองแล้วก็ข้างหลังอีกสอง
คิดดูขนาดคนขาสั้น ๆ อย่างน้องแพรยังนั่งได้อะ
อ้าวคุยกันเองนะครับ
หนูเป็นคนขาสั้นหนูอยากมีแฟนขายาวนะ
ไอ้ยะ
คุยกันเองนะครับ
เขาบอกเขาอยากมีแฟนขายาว
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
เขาบอกเขาอยากมีแฟนขายาว
อ๋อ เขาบอกไงครับประโยคบอกเล่าพี่พี่เข้าใจไหมครับ
อ๋อ ผมเล่นกูกลับนะ
อ่า
อาโ
เอ
สอง
อ
บ
สองต่อหนึ่งนะ
อ้าวผูกประต
ไม่ถือว่าลุง
แอร์แบ็กสองูใบแอร์แบ็กสองใบบอกก่อนนะครับ ราคาอยู่ 479 จัดไฟแนนซ์ได้ท่วมทะลก็ง่ายๆ จัดได้ 5 0 0 0 0 0อะสูงสุดอะ
ห้าแสนหนึ่งเลยเหรอ
เออ
คือจัดได้เต็มอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ออกคือง่ายๆว่าสมมติเราไม่มีบัตรเครดิตไม่เคยมีบัตรเครดิตหรือว่าไม่เคยผ่อนอะไรเลยใช่ไหม
ค่ะ
เราก็สามารถมาซื้อรถได้ เพราะว่าจะจะโดนลดยอดจาก
ไอ้ยะ
10%ก็ยังซื้อได้อยู่อะจริงป่ะคุณตากล้อง
ค่ะ
ครับ
โอเค ไปดู อันนี้ดีกว่ามิลาชมา
ไปค่ะ
มาเป็นมิราจนะครับ 1.2 ตัวนี้เป็น GLS บอกก่อนสังเกตจากตรงไหน
ค่ะ
1 ดูจากไฟหน้า
ไปหน้า
ไฟหน้าเป็นลูกแก้วแล้ว ถ้าเป็นตัว GLX มันก็จะเป็นตัวไฟหลอดธรรมดานะครับ ตัวนี้ป้ายแดงอยู่ 609,000 บาท ขายอยู่ 459 รถปี 19.20
โอ้โห ยังใหม่อยู่นะ
ใช่
ไม่
ไม่อืม
อืม
เท่าไหร่พี่อื้ออะ
เข้าไปดู
อืมเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู
มันไปละ
เข้าไปเลยได้ไหม
อย่าใจเย็นดิ
อ๋อใจเย็นเหรอ
ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้นะสังเกตดีๆ จะมีพวกระบบเซ็นเซอร์ไว้ด้วยที่เห็นนะนะดูข้างในสิ
สีสวยด้วยนะ สีมัสตาร์ดใช่ไหมพี่
ใช่
เขาเรียกว่ามัสตาร์ดไหม
สีเหลืองมัสตาร์ด
สีเหลืองมอสตาร์ด
ทำไมต้องกวนตีนกูวะ
ใครพี่
น้องกูเนี่ย
อ๋อผมอยู่เฉยๆนะผมนึกว่าคุณ
เอาอยู่เฉยๆเหรอ
รักหยอกหยอกเล่น
เออรักเอ้ย
อะไร
ถ้าไม่รักไม่หยอกหรอก
เอ
เขาเขาบอกพี่ไง
อ ไม่ใช่กู มึงเลยแหละ
ถ้าไม่รักไม่หยอกหรอก
เอ อ
ของ
พอมาเป็นตัวมิลาชตัวเขาเรียก minor change แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ก็คือเรื่องพวงมาลัยจะเปลี่ยนไปละ มีอะไรขึ้นมาเต็มเลยเห็นปะ
ค่ะ
ตัวนี้แจ้งก่อนนะครับว่ามาอยู่ 5,200
ห้าพันสอง
อือหือ
โอ
นะค้รับแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น
ยไม่น้อย
multifunction แล้วก็คือจะมีในเรื่องของฝั่งขวาเป็น
ค่ะ
cruise control นะครับ ฝั่งซ้ายมือควบคุมเสียง แล้วก็โทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียง จอก็จะเป็นแบบของเขาแล้วนะครับ มีกล้องให้ นี่กล้อง
ยังใหม่อยู่เลยนะพี่
ใช่แอร์
หน้าจอยังไม่ออกเลย
ใช่ ใหม่มาก แอร์เป็นดิจิตอลให้แล้ว USB อยู่นี่ แล้วก็มีระบบตัวเขาเรียกว่า Auto Start Stop นะครับ มี power outlet ให้ เกียร์เป็นขั้นบันได เนี่ย แล้วก็เบาะผ้ากึ่งหนังของเขา
อืม
เป็นลายของเขาเลย
เบาะสวยค่ะ
ใช่ อันนี้รู้สึกจะเป็นกระจกตัวเนี้ย มันเป็นระบบตัดแสงอัตโนมัติ ที่เราถามบอกว่ามันมีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์อะไรบ้างนะครับ แจ้งก่อน อันนี้รถพันสองพันสองร้อยซีซี
พันสามสี่สี่
รถประหยัดเออปีสิบเก้าจุดยี่สิบไฟหน้าเปิดออโต้จ้า
อืม
เออนะครับ เดี๋ยวจะดูฝั่งนี้ให้ ตัวนี้ โอเค ฝั่งนี้ไม่มีออโต้นะครับ แจ้งก่อน อืมจะมีมีปัดน้ำฝนหลังด้วย นี่มิลานจะมีอยู่นะ ถ้าเป็นรถพวกฮัชแบ็กจะมีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ
ค่ะ
สวยปะน่ารักเนาะ
น่ารักพี่ถือว่าเออเป็นรถที่ค่อนข้างครบครันนะ ในราคาโคตรเบา
อืม ใช่
ไม่ก็โคตรน้อย
ถูกต้อง
เออ
แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบแนวแบบดูความหรูหรา มีหุ้มหนังอะไรให้มันดูแบบ คือจับแล้วรู้สึกว่า เอ้ยมันน่าขับอะนะครับแอร์แบ็กสองใบ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันสุดท้ายของคลิปนี้
มา
ตัว GT ไป
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
อย่างที่บอกครับว่า คลิปนี้เนี่ยเป็นรถหลากหลายเห็นไหมมีตั้งแต่
ค่ะ
Suzuki Honda Mitsu แต่ Mitsu อีกคันหนึ่งแต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าตัวเกือบจริงๆ มันเป็นตัวสุดท้ายของเขาแล้วนะที่ Lancer แต่ว่าเราไปดูคลิปปีนี้มันก็บอกว่ามีแนวโน้มว่าจะออก ซึ่งจริงแล้วมิตซูเนี่ยหรือรถทั่วไปของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีอายุในตัวรถของเขาอยู่ที่ 4 ปี
สี่ปีแล้วก็ไมโครชิ
ถ้าเป็นรถยุโรปใช่ยุโรปจะ 6 ปี ก็คือ 4 ปี model change 2 ปีคือ minor change ดังนั้นอันนี้ปี 2009จด2010เอ้ย2010จด11 10จด11 ฉะนั้นเขาเกิดมาตั้งแต่ปี 09 09 หมด 13 ถูกไหม13 นี่คือเต็มที่เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็หายไปเลย ก็คิดว่าเป็นรุ่นสุดท้ายกัน แต่มีแนวโน้มว่าจะออกรุ่นใหม่มา
แต่ทรงเขาสวยนะพี่
ทรงสปอร์ตมาก
ใช่ใช่ทรงสปอร์ต
ทรงเนี้ยบอกก่อนเลยวัยรุ่นชอบ
อืม ใช่
แต่งขึ้นยังไง ไม่คิดอะไรไม่ออก ชุด evo จบ evo 10 นะครับ ตัวนี้
เท่
2.0 GT ปี 10.11 ไม่แสนต้นต้นๆป้ายแดงอยู่ล้านห้าหมื่นหนึ่งเราขายอยู่ 419 ลงไป 60%
ขอดูเครื่อง
นี่ เนี่ยเครื่อง 2,000 ไมเวก
อืม
เดี๋ยวอย่างนี้ก็แรงนา ใช้ได้นะแล้ว
ก็เครื่องสองพันนะพี่
6 เกียร์ด้วย ใช้แล้ว 6 speed ด้วย แล้วคิดดูรถ 10 ปีที่แล้ว 6 speed
สุดยอดอ่ะ
บอกคำเดียวก่อนเลยว่ามัน
สายซิ่ง
มันเอ้ย ขับธรรมดาก็ดูทำก็โอเคแล้ว แต่ถ้าอยากจะเรียกกำลังเรียกอะไรเขาตอบโจทย์ให้เราแน่นอนนะครับ ไปดูได้ในดีกว่าไป
ไป
ตัวนี้นะครับภายใน โอ้ เข้ามาเห็นก็ อันนี้เลย
อืม
เสียงแน่นปะ
แน่นมากตอนสตาร์ทอะพี่
เออ เสียงมันแน่นไง แล้วก็อันนี้มีแอร์ออโต้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเปิดอันนี้แอร์ธรรมดาก่อนนะครับนี่เสียงของเขาเลย นี่คือรถเดิมๆของเขา มาที่พวงมาลัยกันก่อน จุดเด่นเขาอยู่ที่พวงมาลัยก็คือ ในเรื่องของ paddle shift มี paddle shift ให้ ยืดไม่ได้เซ็ง
ยืดไม่ได้
เซ็งเลย ยืดไม่ได้ ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะมีจุดเด่นของเขา ถ้าคนดูจะนึกว่า pajero ใช่ไหมคุณตากล้อง
ครับ
ตัวนี้มี cruise control นะครับ ฝั่งขวามือซ้ายมือจะเป็นเรื่องการ control เรื่องเสียง ไม่ใช่โทรออกสั่งสั่งเอ่อสั่งการด้วยเสียงไม่ใช่นะ
ค่ะ
control เรื่องเสียงคือวิทยุ มี paddle shift ให้บวกลบ นี่ไงคือสายซิ่งจริงๆ คือเมื่อคุณขับรถเนี่ยบางทีบางทีอ่ะเราไม่อยากให้ละพวงมือมาที่จับพวงมาลัย ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ควรจะทำก็คือตบเกียร์จากตรงนี้ได้เลย
ตกเกียร์ได้เลยก็คือไม่ต้องจับพวงมาลัย
ใช่
พี่ถือว่ามันไฮเทค
ไอ้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาจับที่คันเกียร์มึงไม่จับพวงมาลัยก็ชิบหายดิบอกคำเดียวชิบหายเลย
ไม่จับพวงมาลัย ถือว่าไฮเทคมากในสมัยนั้นนะพี่
ถูกแล้วก็ info ของเขาตัวนี้ไม่เดี๋ยวนะเอาเราเปิดประตูอยู่ไงเดี๋ยวนะ ไม่เป็นไร แต่มาอยู่แสนต้นแจ้งก่อน แล้วก็ชุดแต่งตรงนี้
ค่ะ
part นี่พวกนี้เขาใส่Ralliart มาให้นะครับ มี USB ไอ้ USB ไม่ใช่ ตัวนี้ power outlet ให้ สมัยก่อนนี่ไงที่เคยบอกว่าสมัยก่อนมันคือที่ที่เขี่ยบุหรี่
ที่คีบุรี
เนี่ยที่จุดบุหรี่อันนี้คือที่เขี่ยบุหรี่แต่คนไทยเราเอามา adapt ใส่เหรียญ
ใส่เหรียญใช่ใช่ใช่พี่
โอเค วิทยุตัวนี้มาเป็นของ Pioneer ให้นะครับ Mid Track ตัวนี้ก็เสียงดีอยู่เมื่อกี้วันนี้ลอง test แล้วนะครับ มี AFS ต้องการล้อหลังสไลด์ให้ ฟังเสียงเครื่องดู
ดูดันมาก
เสียงแน่นนะ
แน่นมาก
เนี่ยคือเสียงเดิมนี่คือเครื่องเดิมเขาเลย นี่คือเขาเรียกว่าเสียงเครื่องนะไม่มีแทบจะเสียงท่อน้อยนะครับแอร์แบ็กสองใบให้สบายสบายเบาะหนัง แต่ไม่ปรับไฟฟ้านะ ปรับขึ้นลงได้นะครับ แจ้งก่อนตัวนี้ไม่เข้าดอกเบี้ย 2.79 นะ
เพราะรถมันมีเกิน
อ่ารถมันปี 2010.11 นะครับแต่ที่เหลือได้หมดดอกเบี้ยเริ่มต้น
ค่ะ
2.79%ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0%นาน
หกเดือน
6 เดือน รถสวยบอกสวยไม่สวยบอก
ไม่สวย
นะครับต้อง JAXX Auto Trade
ใช่แล้วค่ะ
ยังไงนะครับ กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ กับช่อง Channel ของ JAXX Auto Trade วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อเราที่ช่วยจัดรถเตรียมรถให้ ต้องขอบคุณน้อง
ได้ยิ้มค่ะ
และคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีน้องต่อเต่าว่างอยู่ปะ
ว่างครับ
โอเคว่างอยู่โอเคนะ ว่างอยู่นะยังว่างอยู่นะ
อะไรนะ
ว่างครับ
อ๋อ ยังว่างอยู่ โอเค
ผมอ๋อง JAXX Auto Trade ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไปทำ EP สุดท้าย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โย